นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิปัญญาสมาอาภาติ ลำดับต่อไปจะได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย บรรดาพวกท่านทั้งหลายได้เข้ามาประชุมสันนิบาตในที่นี้ เพื่ออบรม ทำจิตทำใจของตนให้หมดจดผ่องใสเพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นวันโอกาสของอาตมาที่จะต้องมาปรึกษาวิจัยนาให้ท่านทั้งหลายฟัง หลวงตาก็ไม่ใช่เป็นผู้สันทัดในกรณีเหล่านี้เพราะไม่ค่อยได้ สันทัดในแบบแผนสำหรับตำราเพราะฉะนั้น ว่าไปบางทีก็เข้าเหตุเข้าผล บางทีก็นอกลู่นอกรอยไม่เข้าเรียกเข้า ทางเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หู ว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ของตนแล้วก็จง เก็บไป ประพฤติปฏิบัติ บรรดาเราทุกคนที่เข้ามาในที่นี้ ความมุ่งมา่ปรารถนาของใจต้องการชำระใจของตนอันนั้นเป็นจุดใหญ่ เพราะเรามองดู หรือเราได้พิจารณาถึงภัยในวัฏฏะสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ อันนี้เป็นภัยใหญ่หลวงที่จะนำมาถึงเรา แล้วเราก็ไม่สามารถจะหนีข้ามจากมัจจุคือความตายตัวนี้ไปได้ เมื่อมามองเห็นภัยในวัฏสงสารตัวนี้อย่างนั้นแล้ว ความ บากบั่นความเร่งพินิจพิจารณาให้ควร ถึงการปฏิบัติ เราต้องชั่งดูเราในระยะเข้าพรรษามานี่ได้14-15 วันอย่างนี้เป็นต้น การทำใจของเราวันหนึ่งเราทำกี่ครั้ง แล้วเกิดความสงบไหม นั่งนานขนาดไหน นี่อันนี้ควรจะต้องคิด ควรที่จะต้องพิจารณาในตัวเรา จึงสมกับบาลีท่านยกว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างทั้งหลายเสมอด้วยปัญญาไม่มี นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่าให้เราให้ควรพิจารณา ระหว่าง 14-15 วันนี้ที่เราเข้าพรรษาได้ทำจิตทำใจในเวลากลางค่ำกลางคืนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมีความ รวมลงไปหรือเกิดความสงบอย่างไร เป็นแบบไหนให้ใครควรชั่งดูจิตดูใจของเราอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นการทวนถึง วาระที่เราจะต้อง มาพิจารณาอย่างนั้น แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นสมมุติว่าใจไม่สงบแล้วเราทำอย่างไรใจจึงไม่สงบนี่ อีกอย่างหนึ่งเราทำอย่างไรใจจึงสงบเยือกเย็นตั้งอยู่เฉพาะใจ ปราศจากนิวรธรรมออกไปจากใจนี่ประการที่สอง อันนี้ต้องชั่งดูพิจารณาดูตัวของเราที่เราประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น ต้องกวดกาลงไป เพ่งพินิจพิจารณาลงไป เมื่อสิ่งใดที่มันยังบกพร่องสมมติเราทำมาตั้ง10 กว่าวันอย่างนี้มันก็ไม่รับความสงบ นี่ ทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วเราทำอย่างไรตั้งจิตไว้อย่างไรพิจารณาอะไรจึงใจนั้นไม่สงบ นี่เราก็ต้องทวนดู มองดูเข้ามาข้างในอย่ามองดูข้างนอก มองดูข้างนอกมันไม่ค่อยสวยมองเข้ามาข้างในข้างในตัวเราแล้วมันก็จะสวยงาม น่าดูน่าชม มองดูในนี้เต็มไปด้วยสารีระ มีหมูเป็ดเห็ดไก่สารพัดหน่อไม้ สารพัด มันอยู่ในนี้เต็มที่ไปหมดเพราะฉะนั้นกินเข้าไปป้อนเข้าไปทุกวันทุกวันมันเสียไปเปล่าๆถ่ายออกไป เพราะฉะนั้นต้องให้มีประโยชน์อย่างนี้ ไหนๆชีวิตจะต้องตายจากพัดพรากจากไปแล้วเราก็ต้องแสวงหาความดี คือการทำใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น พุทธเจ้าจึงมาให้มีขันติมีวิริยะมีสัจจะ เหล่านี้เป็นต้นเป็นเครื่องทรมานใจเป็นเครื่องบังคับใจเป็นเครื่องดัดกิเลสของเรา อย่าให้มันดิ้นรนกระวนกระวายวันหนึ่งอย่างในพรรษาอย่างนี้ฉันจะขึ้นศาลาทุกวันนั่งพักนั่งสมาธิทุกวัน นี่ นี่นั่งลงไปตั้งแต่พระท่านเทศก็ประมาณราวๆชั่วโมงครึ่งหรือไม่ถึง ดีอย่างนั้นเป็นต้น บางองค์ท่านก็เทศนานแต่หลวงตาไม่ค่อยมีปฏิภาณว่านิดๆหน่อยๆครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วหมดพุงเป็นอย่างนั้น ไม่มีพุงจะเทศ ข้าวมันน้อย พุงไม่พอเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงว่า ก็ต้องพูดกัน โกงไปโกงมาว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่ต้องอ้อมค้อม เล่นลูกไม้มากมันก็ลำบาก คนบางคนก็มีนิสัยอย่างนั้นบางคนก็มีนิสัยไม่อย่างนั้นมันต่างกันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่างการกระทำใจของเรานี่เราต้องกวดดูทุกๆวัน ก่อนจะเข้ามาภาวนา วันนี้ ก่อนขึ้นศาลาเมื่อตอนกลางวันเราได้นั่งภาวนาหรือเปล่านี่ เรากวดดูอย่างนี้ เราไม่ได้นั่งทำอะไรอยู่ นี่ ต้องติตัวเราอย่าไปกังวลอย่างอื่นเข้าพรรษา หาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเรา คือตั้ง จิตตั้งใจ ให้นั่งสมาธิวันหนึ่งเอาสักสองทีอย่างนี้ เหมาะเหมาะก็ครั้งละครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้เวลาเลิกจากทำวัดทำวาหรือก่อนขึ้นทำวัดทำวาบ่ายโมงเมื่อจำวัดแล้ว ไม่ใช่จะจำวัดทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ไหว มันก็แย่ เล่นเป็นหมูนอนอย่างนั้นก็ไม่ไหว อืดอืดอืดอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเทศอย่างนี้ก็เป็นการเตือนหรือเกิดการให้สติ มันก็หนักไปบ้าง เพราะนั้นก็ต้องขออภัย อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม เพื่อ เรากินข้าวหม้อเดียวกันกระทะเดียวกันแกงก็หม้อเดียวกันมีสิ่งใดไม่ดีก็ต้องตักเตือนกันเพื่อให้เป็นประโยชน์กับหมู่คณะ หรือบุคคลผู้นั้นจะได้ประโยชน์ขึ้นมา ผู้เตือนนั้นเป็นผู้ที่หวังดีถึง 100% ไม่ใช่ว่าจะไปหยิบยกเอาแต่โทษเหม็นของคนอื่นอย่างเดียวเป็นอย่างนั้น ความเตือนนั้นก็เตือนเพื่อหวังให้ดีให้เกิดประโยชน์กับผู้นั้น เป็นอย่างนั้น เมื่อไม่ได้ประโยชน์ผู้เตือนเขาก็ต้องวางอุเบกขามันเป็นอย่างนั้น เมื่อไม่ได้อย่างนั้นแล้วก็จะไปโกรธกิ้วให้เขาก็ไม่ถูกหลักถูกการนี่เป็นอย่างนั้นว่าถึงใจจริงของบุคคลผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการทำใจก็ได้บรรยายมาเหลือซากเหลือที่จะฟังเป็นอย่างนั้นไม่รู้จะหยิบยกอะไรมาพูดเป็นอย่างนั้น พูดไปกี่ทีก็ทีก็เข้ามาอยู่ในตัวเราไม่ได้ออกไปที่อื่น ธรรมะกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอย่างนี้กุศลก็ดีอกุศลก็ดี ตัวของเราเป็นผู้กระทำไม่ใช่ บาปอันนั้นจะเข้ามาหาเรา อย่างจะไปฆ่ากันรัน ฆ่ากันฆ่ากันฟันกันฆ่ากันอย่างนี้เราก็ต้องไปสร้างขึ้นให้จะเข้ามาสร้างให้เราบางทีก็มาฆ่าเราก็มีอย่างนี้มันก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งเราไม่ได้ฆ่าเขานี่มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงว่ากุศลก็ดีอกุศลก็ดีเราต้องไปทำขึ้น บุญกุศลที่จะเจริญเมตตาภาวนาก็เหมือนกัน เราจะต้องเป็นคนเอาใจใส่ ตั้งใจจริงๆแล้วก็กระทำจริงๆนี่ ทำไมคนอื่นเขาทำได้สงบแล้วเราทำไมทำไม่ได้สงบนี่ต้องมีมานะ เรียกว่าอุสาหะมานะอุสาหะ เพียรภาคเพียรพยายามตั้งจิตตั้งใจลงไป ให้มันแน่วแน่ลงไป นี่เป็นอย่างนั้นเตือนอย่างนี้ว่าเป็นสิ่งที่ดีให้เข้าไปถึงหูถนัดถนัดอย่าให้เป็นหูจอบหูปงกีไปหมดแล้วก็ไม่ค่อยได้เรื่องเลยมันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นหูจอบหูปงกีแล้วมันก็ไม่รู้สึกไม่ได้ซึมซาบดินจะไหลเข้าไปน้ำจะเทเข้าไปเท่าไรก็ไม่ซึมซาบ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติคนนี้ก็เหมือนกัน เราเคยทำมาอย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่เจริญก้าวหน้ามีแต่ถอยหลัง เสื่อมด้อยลงไปอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เราจะทำอย่างไรนี่ อันนี้เราก็จะต้องแก้ไข ทำอย่างไรครูบาอาจารย์ก็เทศไหนองค์ไหนอย่างนั้นอย่างนี้พิธีพลิกแพลง นี่ อุบายอันใดที่จะเป็นไปเพื่อเกิดความสังเวชสลดใจ กับใจของเราตัวนั้น ให้หยิบยกตัวนั้นมาว่ากล่าวลงไปในใจของเราอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ถึงเวลาไม่ได้กระทำเดินไปไหนมาไหนถ้านึกขึ้นมาได้ก็ต้องว่าสวดสังวัตยายในใจของเราอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ใจนั้นเมื่อถูกอันที่บังคับขู่เข็นเข้าอย่างนั้นแล้ว มันจะต้องสงบเหมือนอย่างเรานั่งภาวนานี่ก็เหมือนกันว่าบริกรรมอยู่เรื่อยอยู่ตลอดเวลา ตามธรรมดาคนเราชอบสบาย ชอบวางใจเฉยๆไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ว่ากำหนดจะรู้อยู่อย่างนั้นไม่ได้ คิดไม่ได้นึกไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งอะไร แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ทำอย่างนั้น มาหลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปี แล้วทำอย่างนั้นมันเกิดประโยชน์ขึ้นหรือมันเสื่อมลงหรือมันเจริญขึ้น อย่างนี้เราต้องไข้ควร ต้องพิจารณาตัวเรา ต้องไข้ควรตัวเรา ว่ามันดีขึ้นหรือมันเป็นอย่างไรหรือมันยังทรงอยู่เก่า เพราะฉะนั้นจึงว่าปัญญาเป็นสิ่งสำคัญ จะต้องกวดกองพินิจพิจารณาไข้ควรติตัวเรานี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อติไปอย่างนั้นแล้วใจมันก็จะมีความเข้มแข็งมีความอาถรรพ์เราจะนั่งนอนกินอยู่อย่างนี้เหรอภัยที่ไฟไหม้หัวอยู่ ร้อนอย่างอะไรอยู่นี่คือความตายความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจะต้องมาครอบงำเรา เราไม่รู้วันไหนลมเข้าแล้วไม่ออก ก็ตายลมออกแล้วไม่เข้ามันก็ตายมีอยู่เท่านั้นชีวิตของเรานี่เพราะฉะนั้นเมื่อ มาพิจารณาเห็นภัยอย่างนี้แล้วก็ตั้งอกตั้งใจ อย่างบางองค์ท่านก็บอกให้บริกรรมมากๆว่าให้เร็วๆเราก็ลองดูสัก7 วัน 8 วันอย่างนี้มันคงเป็นผลหรือไม่เป็นผลก็เลิกไปอย่างนี้มันกำหนดจะรู้เฉยๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้เรื่องได้ราวก็เดี๋ยวก็สับประงกสับประเงยนะ แล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้จักจะแก้ไข แล้วคนเทศไม่รู้จะเอาอะไรมาเทศว่ามากเข้าก็ว่าด่าฮะมันก็เป็นอย่างนั้น นี่เราต้องการจะแก้กัน เดี๋ยวก็สับประงกเข้ามาอีกแล้วนะก็มันไม่แก้ไขมันก็เอาอย่างแบบเก่า เหมือนเห็นเขาก็โดดน้ำลงไปตายคนเราก็เห็นเขาเราก็อยากตายก็โดดเข้าไปเองก็ตายคนพอจมไปก็ว่ายน้ำไม่เป็นน้ำกำลังเชี่ยวบ่อมานี่มันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องดูตัวเรา ทำไมมันจัง ช่างจะโง่เขลาเต่าตุนอย่างนั้นไม่แก้ไขแล้วจะทำอย่างไรนะ ปล่อยให้ถีนมิทะเข้าครอบงำตัวถีนมิทะที่ครอบงำใจแล้วความเจริญของการบำเพ็ญไม่เกิดขึ้น เพราะเขาแก้ตัวนี้ไม่ตกมันไม่เจริญ พอเข้าไปกี่ทีกี่ที ใจนั้นมันก็ชักอ่อนอกอ่อนใจไม่อยากนึกไม่อยากคิดกำหนดความรู้อยู่เฉยๆแล้วก็น้อยเข้าน้อยเข้าน้อยเข้าก็หมดไป หมดความรู้สึกมาไหน ทีนี้ไม่ทันตัวนั้นครอบเข้ามาทันที อันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดของนักปฏิบัติ ถ้าไม่แก้ไขตรงนี้ตายทุกคนไปไม่รอด ไปไม่รอดเลยตายแน่ตายแน่ตายนอนตายด้วยความดีแต่ว่าไม่ตายอย่างที่เสียทางโลกตายอยู่อย่างนี้ก็ยังดีกว่าไปสร้างบาปทั้งกรรมทางโลกทางสงสารนี่แต่ว่าก็ขาดมรรคขาดผลนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนั้นก็พยายาม ถอนขึ้นมาพินิจพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งท่านเรียกว่าปัญญาการค้นคว้าพินิจพิจารณาให้รู้ความจริง ปัญญาท่านทั้งหลายก็เข้าใจอยู่แล้ว เป็นปัญญารอบรู้กองสังขาร เมื่อรู้ รอบรู้ในกองสังขารก็จำเป็นจะต้องวางสังขารตัวนั้นไม่ใช่แบกทลาเหมือนแบกขวานอยู่มันก็หนักนี่ รู้ตำราก็ต้องรู้หัวใจด้วยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาลงไปในหัวใจอันใดเป็นปัญญาอันใดเป็นอกุศลเราจะต้องแก้อกุศลทำลายอกุศลนั้นให้หมดไป หรืออย่างถีนมิทธะตัวนี้เขาจัดเป็นอกุศลเหมือนกันแต่ว่าอย่างนี้มันบาปอยู่ข้างในบาปในตัวเราเองไม่ไปประทบประเทืองคนอื่นเป็นนั้นแก้ลงไปจนไม่มีถีนมิทธะ จิตใจนั้นก็โปร่งจิตใจนั้นก็เป็นหนึ่งเป็นเอกเทศอยู่อย่างนั้น นั่นเมื่อใจเป็นเอกเทศอย่างนั้นก็กำหนดพิจารณาลงไปที่ร่างกายวันหนึ่งข้ากินอะไรเข้าไปเนี่ยข้าทานอะไร ทานปลาทานกุ้งทานหมูลำพึงไปแล้วออกมาเป็นอะไร ย่อยเข้าไปแล้ว เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟเป็นเลือดเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟไปอย่างนั้นต่างๆนานา พรรณนาไปอย่างนั้น เมื่อพรรณนาอย่างนั้นไอ้ถีนมิทธะความง่วงเหงาที่ความขี้เกียจขี้ค้านอย่างนั้นมันก็ต้องหายไปเพราะใจนั้นมันเกิดความร่าเริง บันเทิงกับไอ้สิ่งที่เข้าไปค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนั้น ทีนี้ถ้ามันเข้ามาอยู่ไม่ได้มันเป็นข้าศึกกัน ถ้าเมื่อความขี้เกียจขี้ค้านกำหนดอยู่เฉยๆไม่คิดไม่นึกอย่างนี้ทีนี้แม้ถ้ามันย้อนตามเข้ามา ส่วนการค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไปอย่างนั้นแล้วทีนี้ไม่ท้าย่อมหายไป นี่เราต้องแก้ตรงนี้จุดสำคัญนักปฏิบัติถ้าไม่แก้ตรงนี้ตายไปไม่รอดภาวนาไม่เป็นว่ากงๆอ่ะไม่เป็นเลยเป็นยังไงก็สับประงกอย่าว่าเป็นแบบไหนอ่ะ เป็นไม่ได้ เป็นยังไงแก้ถีนมิทธะไม่ตกก็จะเป็นยังไงนักภาวนา นี่ต้องฟังให้ดีๆนะฟังให้มันเข้าถึงหูหูแล้วถึงหัวใจ อย่างนั้นมันจึงถึงดีอย่างหลวงอาจารย์เตื้อท่านบอกหูกงกีหูกระทะนี่ มันไม่ได้รสริมหูจอกไม่ได้ลิ้มรสอะไรเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ว่ากันอย่างนี้ว่าเพื่อต้องการแก้ไขตัวนี้เป็นจุดสำคัญของนักปฏิบัติยิ่งพระเรายิ่งสำคัญที่สุด นี่เป็นอย่างนั้น ค้นลงไปสิอย่าให้อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้นมันสับประงกเราต้องค้นลงไปอันใดที่เราต้องการจะค้นเดินลงก็เดินเข้าไปเพ่งจาก หน้าผากลงไปถึงปลายตีนเพ่งจากปลายตีนขึ้นมาถึงหน้าผาก ลงไปเบื้องซ้ายลงไปเบื้องขวา เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังอย่างนี้แล้วจะง่วงอย่างไรง่วงไม่ได้นักอนาปาเขาจำเป็นจะต้องเอาแบบนี้มันจะง่วงมาอย่างไรอ่ะ สัพพงกจะเกิดขึ้นอย่างไรไม่มีเลย หลวงตาลองมาหมด ลองมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมาสอนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ตรงนี้ให้มันตก นี่พูดอย่างนี้เพื่อพูดต้องการให้พวกเราดี ไม่ใช่ติให้เสียดีแล้วก็จะไปว่าเสีย ไม่มีธรรมเนียมอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องแก้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่านิ่งนอนใจอยู่ นอนใจอยู่ไม่ได้ วันเวลามันจะหมดไปหมดไปหมดไปทุกวันทุกวันชีวิตเรานี่ดูผุบผุบผับผับ15 วันแล้ว อีก2 เดือนครึ่งก็จะออกพรรษา นี่เพราะฉะนั้นการสร้างความดีจะต้องบากบั่นเร่งลงไปให้มันเต็มที่อย่างในพุทธกาลอย่างนี้ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานในพรรษาต้องบำเพ็ญความภาคความเพียรเต็มที่บางองค์จนได้สำเร็จบางองค์เท้าแตกบางองค์ตาแตกหรือเนสชิอย่างจักขุบาลอย่างนี้ตาแตกนี่ เป็นอย่างนั้นเราก็เหมือนกันต้องเมื่อจิตใจมันยังไม่ดีแล้วจำเป็นอย่างยิ่งก็ต้องเข้มแข็งต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้สิ่งใดที่มันทับตัวเราก็ต้องแก้ตัวนั้นให้ออกไป นี่มันเป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าเราเป็นผู้ได้รับการศึกษาดี นี่เป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีอะไรก็ค้นลงไปในจิตในใจใจจะไปเพลิดเพลินอะไรก็เอามาไข้ขวดเพลิดเพลินรูปหรือรูปตรงไหนมันสวยตรงงามที่แก้มที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายตรงไหนทุกส่วนทุกของร่างกาย ตรงไหนมันสวยมันงามซ้อมเข้าไปอย่างนี้อะไรมันสวยมันงาม แล้วก็ทวนกลับมาใครเป็นคนว่าสวยว่างามมันเกิดจากที่ไหน นี่ลักษณะของปัญญาต้องค้นอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้ แต่บางท่านไม่เข้าใจก็หาว่าการค้นอย่างนี้เป็นลักษณะของการฟุ้งซ่าน นี่พูดอย่างนั้นแสดงว่าผู้นั้นไม่เป็นเลย ว่าเด็ดๆสักที ลักษณะของปัญญาจำเป็นต้องค้นคิดคิดค้นอย่างละเอียดละออคิดเต็มที่ คิดซักซักซักไซไล่เลียงจนไม่มีอะไร ใจผู้นั้นไปว่าอันใดเกิดที่ไหนกำหนดดูอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้น สภาวะธรรมอันที่เป็นความบริสุทธิ์แล้วไม่มีขยื่นไปไหนอยู่เฉพาะที่อย่างนั้น ลักษณะตัวค้นคว้าพิจารณานั้นเป็นเพียงเหตุเท่านั้นเพื่อจะนำมาซึ่งความสุขธรรมของใจเท่านั้นเองเมื่อพิจารณาตกลงไปเต็มที่แล้ว ปล่อยวางหมดเรื่องการค้นคว้าพิจารณาในนามธรรมตัวนั้นขาดจากหัวใจใจที่เป็นสุทธิธรรมนั้นแยกออกมาเต็มที่ไม่มีสิ่งใดเจือปน นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติต้องอาศัยการค้นคว้านี่เป็นหลักสำคัญถ้าขาดการค้นคว้าแล้วเป็นไปไม่ได้ มัวแต่ให้ใจสงบอยู่อย่างเดียวอย่างนั้นนั่นหนักไปในเรื่องสมาธิเพราะฉะนั้นต้องอาศัยการค้นคว้าพิจารณานี่เป็นหลักสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น ในอนัตตลกนสูตรท่านแสดงถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงใช่ตัวตนเราไหมไม่ใช่ตัวตนเรา เราไม่ใช่ตัวตนเราควรเข้าไปยึดถือไหมไม่ควรยึดถือ ไล่เลียงลงไปทุกชิ้นทุกอันจนกระทั่งจบ ของปัญจขันธ์ทั้งห้า แล้วก็ไปลงบาทท้ายคาถาว่าอย่างไร แสดงว่าเอโอเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถบัง พึงรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญา นั่น ปัญจขันธ์ก็มีหน้าที่ตั้งอยู่อย่างนั้น พอปัญญาเข้าไปรู้ความจริงแล้วมันก็แยกตัวออกมา ใจก็ถึงวิสุทธิธรรม ใจก็เหลือเฉพาะใจดวงเดียว ขันธ์ก็สักแต่ว่าขันธ์ นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาให้จริงแล้วย่อมประจักษ์กับตัวเรา ไม่หนีไปที่อื่นขอแต่ให้จริงลงไปเท่านั้นไม่ต้องไปค้นในตำรับตำราที่ไหนค้นในตัวของเราเนี่ยให้แจ้งชัดแล้วบริสุทธิ์อยู่ที่ใจตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใจ มันได้เห็นจริงแล้วไปเปิดตำราก็โกงเป๊ะไม่มีผิดเลยเนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แสดงธรรม พอเป็นคติได้น้อมนำไปพินิจพิจารณาสิ่งใดที่เราบกพร่องสิ่งใดที่ไม่ดีก็ต้องแก้ไขในเรื่องการภาวนาของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองผ่องใสขึ้นมาในจิตในใจของเรา ต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญงอกงามในศาสนธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังได้แสดงมาพอสมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้